ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าเรียนหุ้นส่วนนะ มันกำลังเข้มงวดมาเรื่อยๆ และประเด็นที่น่าสนใจคือวัคซีนที่รัสเซียนำมาใช้นั้นยังไม่ผ่านมาตรการการใช้ในระยะที่สามหรือเฟสสามคือการใช้คนจำนวนมากตอนนี้ก็เริ่มถูกโจมตีจากหลายประเทศ การประกาศใช้ก่อนเวลานะครับของรัสเซียเนี่ย เป็นที่น่าจับตามองนะครับบางประเทศก็ไปทำการลงนามแล้วอย่างไรก็ตามโควิด สิบเก้า ยังคงจะอยู่กับเราต่อไป นะครับในอังกฤษบอกว่าจะเกิดขึ้นในประมาณราวเดือนกันยายนนะสหรัฐอเมริกาก็บอกว่า จะเกิดขึ้นหลังเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายน นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ประมาณเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหาคมแต่จนถึงขณะนี้สหรัฐก็ยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ วัคซีนโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นประเด็นสำคัญนะที่ทำลายเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและการเมืองในหลายๆประเทศ รวมทั้งสหรัฐอเมริกานะครับส่วนประเทศไทยโควิด สิบเก้า ไม่มีนะครับแต่ที่เป็นปัญหาตอนนี้คือเรื่องสังคมเศรษฐกิจและก็การเมืองนะครับซึ่งกำลังเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่า เรื่องของการเมืองเรื่องของเศรษฐกิจเป็นปัจจัยหลัก <coughs> นะครับที่ทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงในปัจจุบันอย่างไรก็ตามประเทศไทยมีโอกาสมากที่สุด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น ประเด็นของโควิด สิบเก้า แต่โควิด สิบเก้า คราวนี้น่าสนใจกว่านั้นเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเริ่มมีปัญหา กับรัสเซียเรื่องของวัคซีนที่ออกมาแล้วก็หลายประเทศกำลังลุมกินโต๊ะ รัสเซียนะครับหลังจากมีวัคซีนออกมาแข่งเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไง เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์โจไบเดนเลือกนะฮะ คามาลา แฮร์ริสนะครับที่เคย <coughs> โจมตีตนเองอย่างหนักหน่วงตอน ดีเบตเข้าร่วมศึกเลือกตั้ง นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าโจไบเดนว่าที่ตัวแทนพรรคเดโมแครตนะครับประกาศเลือกคู่แข่งเก่านะครับ คามาราแฮร์รี่แฮร์ริสนะครับเป็น คู่หูในศึกเลือกตั้ง ที่ทำเนียบขาว ซึ่งหากชนะจะสร้างประวัติศาสตร์หญิงผิวสีคนแรกที่รับตำแหน่งรองประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกาด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ประชดว่าแปลกใจนะครับที่ ไบเดนเลือกแฮร์ริสนะครับที่มีผลงานไม่เข้าตากรรมการระหว่างการแข่งขันเลือกตั้งตัวแทนพรรคเดโมแครตในช่วงปลายปีที่แล้วฮะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่มุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีเป็นสำคัญ ทุกอย่างที่ทำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสงครามทางการค้าสงครามอาวุธแล้วก็สงครามไวรัสที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ นะครับมีเป้าหมายสูงสุดนะครับเพื่อที่จะ เดินนะในเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญซึ่งจะจัดขึ้นวันที่สามพฤศจิกายน ในขณะที่ยุโรปเซ็งสหรัฐอเมริกาก็ยันรีดภาษีนำเข้า Airbus ในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไป สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าสหรัฐอเมริกายืนยันนะฮะว่ายังคงเก็บภาษีนำเข้าเครื่องบิน Airbus ในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้ายุโรปอื่นๆต่อไปนะครับแม้จะมีความพยายามจากสหภาพยุโรปหรือ อี ยู นะครับที่จะแก้ไขข้อพิพาทว่าเรื่องเรื่องของการอุดหนุนนะครับผู้ผลิตนะครับอากาศยานที่เป็นปัญหายืดเยื้อมากว่า สิบหก ปีก็ตาม หลักที่ทรัมป์ทำแบบนี้ก็เรียกว่า American First หรืออเมริกันต้องมาก่อน ยึดประโยชน์ของชาวอเมริกันตามหลักที่เรียกว่าชาตินิยมเห็นไหมเขาแม่นยำวิทยาศาสตร์เขาเดินตามนี้เลย ในขณะที่ผวาจีนบุกฮะไต้หวันจอ เพิ่มงบประมาณกองทัพอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเล็งถอยทุ่นระเบิดจรวดล่อนจากสหรัฐอเมริกา นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า ไต้หวัน นะครับก็อัดฉีดงบประมาณกองทัพเพิ่มขึ้นอีก สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีหน้าตามการคำนวณของรอยเตอร์ อันสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทเปที่จะเสริมเขี้ยวเล็บเพื่อรับความปลอดภัยการคุกคามจากจีนนะครับสำนักบัญชีงบประมาณและสถิติของไต้หวันแถลงว่าคณะรัฐมนตรีประธานาธิบดีไช่อินเหวิน ได้ร่างงบประมาณนะครับของกองทัพมูลค่า สี่แสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับคอลลาร์ไต้หวันนะครับราวประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับล้านบาท สำหรับระยะเวลา หนึ่ง ปีตั้งแต่มกราเป็นต้นไปหรือราวประมาณ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากงบประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้าน ดอลลาร์ไต้หวันใหม่ในปีนี้นะครับก็เป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสรุปก็คือว่าไต้หวันก็ประหวาเหมือนกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากรัฐมนตรีสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกาเดินทางไปพบไช่อินเหวินที่ไต้หวัน นะครับซึ่งจีนก็เดือดดาลอย่างหนักสุดท้ายก็ประจบที่เรื่องไหนฮะจบเรื่องของการซื้ออาวุธเห็นไหมฮะ สหรัฐไปแต่ละที่เนี่ย นะไปแต่ละที่ยุให้รบกันยิงรบกันก็ส่งผลทำให้ไต้หวันมีความจำเป็นต้องซื้ออาวุธมากขึ้น นะครับในขณะที่มาเก๊าเริ่มเปิดเมืองนะครับให้วีซ่านักพนันเดินทางเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขตปกครองพิเศษมาเก๊าของจีน เริ่มเปิดเมืองนะครับด้วยการออกวีซ่าให้นักท่องเที่ยวตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป หลังปิดมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมนะครับเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ส่งผลทำให้ลาสเวกัสตะวันออกนะครับแหล่งพนันที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแทบเป็นเมืองร้างสูญเสียรายได้เฉลี่ยวันละ สิบห้า ดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกาหรือราว สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท เฉพาะไตรมาสแรกของปีนี้เศรษฐกิจมาเก๊าหดตัวอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเคยมีรายได้เฉลี่ยกว่าแหล่งพนันลาสเวกัสในรัฐ เนวาดาของสหรัฐอเมริกาถึง ห้า เท่า เขตผ่อนปรนของมาเก๊าเริ่มต้น รับนักท่องเที่ยวจากเมืองสู้ไห่มณฑลกวางตุ้งนะครับ ทางตอนใต้ของจีนมีการผ่อนปรน <coughs> นักท่องเที่ยวจากส่วนอื่นของจีนตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนไม่มีการ กักตัวโรคนานสองสัปดาห์ ส่วนนักท่องเที่ยวนอกจีนยังต้องรออนุมัติต่อไปทั้งนี้รายได้จากการท่องเที่ยวมาเก๊ากว่าร้อยละเก้าสิบนะครับมาจากการท่องเที่ยวจีน ขณะที่มาเก๊าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพียง สี่สิบหก รายนะครับแล้วก็ไม่พบผู้เสียชีวิตก็จีนก็เริ่มกลับมานะฮ่องกงก็เริ่มกลับมาหลังจากที่มีการ ออกกฎหมาย ด้านความมั่นคงเอาผิดกับกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงแล้วก็ทำการต่อต้าน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ยึด TikTok อาจจะเพิ่มนะฮะฐานฐานะสถานะการครอบงำเหนือโลกออนไลน์แต่ก็จะส่งผลพวงต่อเนื่องมาในทางลบ นะครับการบีบคั้นเอา TikTok มาไว้ในการครอบครองอาจเป็นการเพิ่มนะครับขยายฐานะ ในการครอบงำเหนือโลกออนไลน์ของสหรัฐอเมริกาแต่มันยังมีผลพวงต่อเนื่องในทางลบอย่างไม่ได้ตั้งใจ นะครับตอนนี้ก็กำลังผลลบที่ว่านั้นก็เกี่ยวข้องกับถ้าจะสกัดกั้น TikTok ไม่ให้มี TikTok Apple นะถ้าไปอยู่ประเทศอื่นก็ไม่สามารถที่จะโหลด TikTok ได้ก็จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของ Apple ไปด้วย นะครับในขณะที่ WeChat ก็เช่นกันนะสหรัฐอเมริกาก็พยายามทำการปิดกั้นพยายามบีบทุกอย่างเพื่อให้ ทั้ง TikTok และ WeChat ขายให้กับ Google นะครับแล้วก็ Twitter ซึ่งเป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกา หลักนี้เขาเรียกว่าหลักชาตินิยมฮะ แล้วก็มีวัฒกรรมที่ชื่อว่าอเมริกันต้องมาก่อนยึดประโยชน์ของประเทศของตัวเองก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งทรัมป์กำลังทำอยู่ตอนนี้ นิวซีแลนด์ก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกสิบสามรายจากความ การควานหาต้นต่อการระบาดซ้ำนะครับรอยเตอร์รายงานว่านิวซีแลนด์มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นอีกสามสิบสามราย นายกรัฐมนตรีจาซินดาอันเดรนนะครับก็สั่งมาตรการล็อกดาวน์เข้มงวดหวังตัดวงจรการแพร่ระบาดนะครับ หลังการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งก็ ปรากฏว่าในรอบกว่าสามเดือนที่กำลังระบาด อยู่ในตอนนี้ซึ่งเป็นการระบาดใหญ่ที่กำลังเป็นประเด็น นะครับในขณะที่ประเด็นที่น่าสนใจก็รัสเซีย ตอนนี้ประเทศต่างๆเริ่มมีปัญหากับรัสเซียนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเพราะว่ารัสเซียดันนะไปเจอวัคซีนได้รวดเร็วฮะ รัสเซียก็โต้นานาชาติไร้เหตุผลข้องใจวัคซีนของโควิดนะครับขณะที่นิวซีแลนด์เร่งสอบเชื้อรอบใหม่สงสัยไวรัสอาจจะปนเปื้อนมาจากสินค้า นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านิวซีแลนด์เร่งตรวจสอบเป็นความเป็นไปได้ว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มรอบของประเทศนะฮะกว่าสามเดือนนะครับ ในขณะที่ ปนเปื้อนเขาบอกว่าปนเปื้อนมาจากกุ้ง ขณะที่ทรัมป์นะครับก็เซ็นคำสั่งซื้อวัคซีนมานะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้วัคซีนของรัสเซียที่ถูกนำมาใช้ซึ่งวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเอามาใช้กับลูกสาวก่อนนะครับก็ใช้ลูกสาวก็มีไข้ขึ้นเล็กน้อยต่อมาก็เข้าสู่อาการปกติ นะครับซึ่งเป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ในขณะที่รัฐนะฮะปารานาของบราซิลเซ็น เอ็ม โอ ยู ฮะ ผลิตวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของรัสเซียก็จะทำการร่วมกันในขณะที่รอยเตอร์รายงานว่าสถาบันเทคโนโลยีแห่ง รัฐปารานาของบราซิลนะครับ จะเริ่มผลิตวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาได้รับรองนะครับใช้งานเป็นชาติแรกของโลกนะครับในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่รัฐปารานาได้ลงนามบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับมอสโกเรียบร้อยนะครับรัสเซียประกาศเป็นชาติแรกนะครับที่อนุมัติการใช้นะครับ วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ท่ามกลางข้อกังขาจากผู้เชี่ยวชาญ นะครับด้านตะวันตกนะครับที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเตือนว่ารัสเซียควรจะรอให้วัคซีนผ่านกระบวนการทดลองขั้นสุดท้าย ในคนให้มากเสียก่อน นะครับสถาบันเทคโนโลยีแห่งรัฐปารานาระบุว่าอาจมีการนำเข้าวัคซีนจากรัสเซียเร็วเกินกว่ากำหนด หากได้รับการอนุมัติจาก สำนักงานเฝ้าระวังสุขภาพของบราซิลนะครับเขาได้มีการลงนามกับกองทุนความมั่งคั่งของชาติของรัสเซียนะครับซึ่งระบุถ้อยแถลงว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการผลิตและแจกจ่ายวัคซีนนะครับรวมถึงประเทศอื่นๆในภูมิภาคลาตินอเมริกา นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขของบราซิลซึ่งตรงบราซิลตอนนี้ก็การแพร่ระบาดกำลังหนักนะครับแล้วก็ด้านอาวุโสด้านการควบคุม ว่าพวกเขาห่วงเรื่องความปลอดภัยในวัคซีนตัวนี้เนื่องจากยังไม่ผ่านการทดสอบเฟสสามในจำนวนคนจำนวนมากๆซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่จำเป็นนะครับสำหรับการพัฒนาวัคซีนนะครับบราซิลอยู่ระหว่างการทดสอบนะครับประสิทธิภาพวัคซีนต้านโควิดหลายตัว ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับออกมาแถลงว่าอาจจะมีการสั่งซื้อวัคซีนของบริษัทเอสตราเซเนกากว่าหนึ่งร้อยล้านโดส นะครับผู้อำนวยการของ เทคแคปนะครับระบุในการแถลงข่าวว่าสถาบันยังคงรอรัสเซียส่งผลการทดสอบวัคซีนเฟสหนึ่งและเฟสสองมาให้และเข้าใจว่ามอสโกยังคงเดินหน้าทดลองในเฟสที่สามอยู่ นะครับซึ่งรัฐปารานา นะครับอาจจะ มีส่วนทดลอง ด้วยหากได้รับไฟเขียวจากบริษัทดังกล่าวนะครับเอกอัครราชทูต รัสเซียประจำบราซิลก็ได้กล่าวในการลงนาม เอ็ม โอ ยู ผ่าน video conference นะครับของกลุ่มบราซิลว่าความร่วมมือระหว่างรัฐปารานาครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้านการพัฒนาทดสอบ นะครับบราซิลประกาศว่าคุณยายนะครับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งมิเชลโบโซนาลูเพิ่งเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะที่ ประธานาธิบดียาอีโบโซนาลูซึ่งเคยมีผลตรวจนะครับไวรัสเป็นบวกเมื่อเดือนกันยายนทว่าอาการดีขึ้นจนหายเป็นปกติแล้วนะครับบราซิลก็มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อันดับสองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกา โดยข้อมูลล่าสุดจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับพบว่าล้มป่วยกว่า สามจุดหนึ่ง ล้านคนเสียชีวิตกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะสำหรับที่บราซิลทั่วโลกตอนนี้ทะลุ เจ็ด ล้านคนไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเลขรวมผู้ติดเชื้อก็มากกว่า ยี่สิบ ล้านคน ยี่สิบจุดสี่ ล้านนะเมื่อวานนี้ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบจุดแปด ล้านก็เกือบ ยี่สิบเอ็ด ล้านแล้ว นะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับตอนนี้สถานการณ์โดยรวมต้องเรียนท่านผู้ชมว่าเรียนหุ้นส่วนนะ มันกำลังเข้มงวดมาเรื่อยๆ และประเด็นที่น่าสนใจคือวัคซีนที่รัสเซียนำมาใช้นั้นยังไม่ผ่านมาตรการการใช้ในระยะที่สามหรือเฟสสามคือการใช้คนจำนวนมากตอนนี้ก็เริ่มถูกโจมตีจากหลายประเทศ การประกาศใช้ก่อนเวลานะครับของรัสเซียเนี่ย เป็นที่น่าจับตามองนะครับบางประเทศก็ไปทำการลงนามแล้วอย่างไรก็ตามโควิด สิบเก้า ยังคงจะอยู่กับเราต่อไป นะครับในอังกฤษบอกว่าจะเกิดขึ้นในประมาณราวเดือนกันยายนนะสหรัฐอเมริกาก็บอกว่า จะเกิดขึ้นหลังเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายน นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ประมาณเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหาคมแต่จนถึงขณะนี้สหรัฐก็ยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ วัคซีนโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นประเด็นสำคัญนะที่ทำลายเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและการเมืองในหลายๆประเทศ รวมทั้งสหรัฐอเมริกานะครับส่วนประเทศไทยโควิด สิบเก้า ไม่มีนะครับแต่ที่เป็นปัญหาตอนนี้คือเรื่องสังคมเศรษฐกิจและก็การเมืองนะครับซึ่งกำลังเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่า เรื่องของการเมืองเรื่องของเศรษฐกิจเป็นปัจจัยหลัก <coughs> นะครับที่ทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงในปัจจุบันอย่างไรก็ตามประเทศไทยมีโอกาสมากที่สุดนะครับหลังจากที่ประเทศอื่นติดกัน นะฮะ เยอะมากมายมหาศาลวันละ สามสี่ แสนคนเนี่ยนะฮะไม่ธรรมดาตายกันเป็นแสนแสนคนนะนึกแล้วแหมเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าไงฮะ เหมือนนิยายอะนะไม่น่าเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มาเกิดในยุคเรานะครับที่ผิดพลาดในประเทศอื่นๆที่ล่าช้าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ ก็เพราะว่าประเทศอื่นๆใช้หลักการบริหารโดยใช้แพทย์เป็นสำคัญนะครับแต่ในประเทศไทยใช้หลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตใช้หลักทฤษฎีภาวะผู้นำนะครับแก้ปัญหาครบวงจรใช้ทุกองคาอพยพนามาควบคุมสถานการณ์จึงสามารถแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ได้นะครับแล้วก็กลับกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกก่อนหน้านี้แข่งขันกับออสเตรเลียออสเตรเลียก็เป็นอันดับหนึ่งก่อนต่อมาออสเตรเลียล่วง ประเทศไทยคงสภาพอยู่ประเทศไทยจึงเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับซึ่งได้รับการยอมรับองค์การอนามัยโลกต้องมาทำสารคดีเพื่อให้ประเทศอื่นๆได้ดูว่าประเทศไทยแก้ไขปัญหาอย่างไร นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย